ดีจ้า บรรยากาศมื้อนี้นะคะ ฝนตกค่ะ อุ้ย บรรยากาศเย็นเย็นค่ะ นี่นะคะ มื้อนี้อยู่โดมนะจ้า ฝนตกอากาศเย็นสบายนะคะ ฝนตกบรรยากาศวันหยุดจ้า เจ้โฮมกะพักอยู่โดมนะจ้าเด้อค่ะ โอ้ย สอนอากาศ เว้ย เย็นค่ะ บรรยากาศเย็นๆ ตอนแลงค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว ดีนะคะ มื้อนี้บ่ได้ออกงานจ้า คันออกงานเนี่ย โอ้ย แย่ อยู่มาหลายคนนะจ้า ส่วนมากเพิ่นก็สิกลับบ้านกัน เจ๊กอดก็สิเมือบ้าน เจ้โฮมบ่ได้เมือบ้าน เจ้โฮมอยู่ไกลกว่าหมู่ค่ะ อันก็เป็นบ้านหมอลำนะจ้า เพราะว่าแดนเซอร์ก็สิอยู่บ้านพักอีกหลังหนึ่งค่ะ โดมใหญ่กว้างขวาง สถานที่กว้างขวางนะคะ คิดถึงสุคนนะคะ ยายโฮมก็เริ่มสิถ่ายคลิปอีกแล้วนะคะเด้อ ติดตามยายโฮมเลยเด้อจ้า บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา นี่แหละค่ะ ด้านหลังก็เป็นทุ่งนาแล้วค่ะ อันนั้นจะเป็นโรงครัวนะคะ โรงครัวค่ะ โรงครัว มีสระน้ำพร้อมอยู่ข้างหลัง อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ฝนตกก็บ่ได้ย้านนะคะ เพราะว่าหลังคาเพิ่นใหญ่กว้างขวางดี โดมใหญ่ใหญ่เลยค่ะ โดมใหญ่เลยค่ะ มาตรฐานค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจ